อ้ายฮักฮักฮักน้องคนเดียวบ่คิดเลี้ยวสิเบิ่งแนมไผ ฮักแต่น้องแต่น้อยจนใหญ่ความสุขของอ้าย ขอได้แต่ฮัก ว่า
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้ามาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับมื้อนี้นะครับอยู่ที่บ้านแก่งปันเต้านะฮะ ซึ่งอยู่ในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่ขึ้นชื่อคืออะไรครับคุณแม่
ส้มโอค่ะ
ส้มโอนี่เหรอครับ
ค่ะ
บ้านปันเต้านี่คือขายส้มโอโดยตรงเลย
บ้านแก่งปันเต๊า ค่ะ
โอ้นะครับขายมากี่ปีแล้วคุณแม่นี่
ขายมาก็หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้ว
ค่ะ
ขายดีวะ
พอขายได้ค่ะ
พอขายได้เนาะช่วงนี้ก็ยังขายได้อยู่เนาะ
ค่ะค่ะ
มีนักท่องเที่ยวแวะมาเยอะ
ค่ะ
โอ้ หวาน ส้มโอนะครับ หน่วยใหญ่เลยครับพี่น้องพี่โอ้ นี่อันนี้แห้งใหญ่ครับนี่ ปลูกเองเหรอครับคุณแม่
ค่ะปลูกเองค่ะ
ปลูกเองเลยนะครับนี่ก็จะเป็นตลาดชุมชน แก่งปันเต้านะฮะ ก็มีหลายแนวครับ อันนี้ก็ยังมี เป็นหน่อไม้นะครับหน่อไม้น่าจะเป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองนะครับ มัน ที่ขึ้นชื่อของแก่งปันเต้าคือส้มโอ
ครับ
หมักส้มโอครับพี่น้อง หน่วยย่อใหญ่ๆครับนี่
อันนี้ค่ะ ใหญ่
ส้มโอ
ใหญ่อย่างนี้นะเผือก
เผือก นี่ครับก็มีมีนักท่องเที่ยวนะครับมาแวะ ดูสินค้านะครับในชุมชน
ไม่ได้ใช้หรอก
ส้มโอนี่ขึ้นชื่อที่นี่
ครับซิมกับซิมอะโวคาโด
เจ้า
ตลาดแก่งปันเต้าครับ ครับ
ชิมแล้วบ่ชิมแล้วบ่
พันแฮสพี่น้องเอยสุกแล้วบาเตอร์ชิมครับบาเตอร์ครับนี่นี่นี่ชิมไหมชิมด้วยไหมนี่
เป็นอะโวคาโด
ครับผมนี่ครับพี่น้อง
คือลูกเล็กแท้ครับแม่
อันนี้พันแอสครับนี่โลละร้อยครับนี่อร่อยมาก
เจ้า
อะโวคาโดแฮชว่ะ
นี่พี่น้องนี่ ครับพันแฮสครับโลละร้อย
โอ้โลละร้อย แล้วลูกโตๆเหรอครับคุณแม่
โตโตเนี่ยเป็นธรรมธรรมดา อันนี้คืออันนี้
มันครับน้อง
อันนี้เป็นพริก
มัน อร่อย
เอาโลเนอะค่ะ
เอาลูกอันหนึ่งโลครับคุณแม่ครับ
ขายเป็นโลป่ะครับนี่
อืม
นี่พี่น้อง
แข่งข้างทาง
อันนี้ตลาดแก่งปันเต้าใช่ไหมครับ
เจ้าตลาดแกงเตา
ตลาดแก่งปันเต้าครับ บ่าวเตอร์ครับเดี๋ยวเราซื้ออะโวคาโดไปกินอยู่เมืองคอง
อืม โอเคเป็นอาหารแรงเขา
แซ่บแม่นครับแซ่บ
ลดหุ่น
นี่มากเลยแซ่บนี่
นี่บ่าวเตอร์กินบ่ครับซิมบ่ครับนี่
นี่ยังครับนี่
ไม่โอยไฟครับ
โอ้ย <laughs> นี่จะเห็ดบาปกันแท้
ถุงละสามสิบห้าบาท
อันนี้คือมาอย่างเตะ
ห้าบาทเนาะ
จักข่อยก็ลืมละแซ่บได้
มักมักมักไข่บ่นี่
มากกันนี่ แม่นมาเออมาไข่
จ้ามาไข่
อืมมักไข่ มันม่วง นี่เสาวรสเพื่อนนี่ครับนี่ มันเป็นลูกแก่ๆเนาะ แต่ผ่าออกมาข้างในก็ กินได้สบายเลย
ครับ
เต้เอาอย่างเต้ เมื่อกี้นี่เพิ่นหิ้วไปแล้วถุงเริ่มเทิมเลยกระทกลกใช่ไหมครับที่หิ้วไปเมื่อกี้ นักท่องเที่ยวเรานะครับมาแวะที่นี่ก็ ต้องแวะมาซื้อเอาผลไม้นี่นะครับซึ่งมีความหลากหลายครับพี่น้องครับ
ให้ไฟนี่
กระทกลกที่นี่นะครับหรือเสาวรสนะครับนี่ ถุงละสามสิบห้าบาท ให้สังเกตลูกดีๆนะครับเขาบอกว่าแบบนี้นะคืออร่อย ผ่าออกมาข้างในนะครับยังสดใส ยังคงความรสยังคงรสชาติที่อร่อยนะฮะ
น่ะ
อันนี้อีกอันนี้อีกพันหนึ่งหมดแม่ฮิงคาตัน
กัปตัน
โลแปดสิบบาท
อ๋อ
มีคนละพันนะ
แล้วแล้วลูกโตๆนั่นแหละสามโลร้อยนั่นแหละแม่
อันปุ้นสามโลร้อยข้าวหวานเป็นพื้นเมืองผสมค่ะ
เป็นพื้นเมืองผสม
จ้า
ครับคือย่างส้มบรรยากาศตลาดริมทางกันต่อครับ
อืม โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ได้ความรู้ด้วยแต่ที่ขึ้นชื่อที่นี่คือ
แฮก
หมากส้มโอ
จ้าส้มโอ
เต้เอาอย่างเต้ เมื่อกี้นี่เพิ่นหิ้วไปแล้วถุงเริ่มเทิมเลยกระทกลกใช่ไหมครับที่หิ้วไปเมื่อกี้ นักท่องเที่ยวเรานะครับมาแวะที่นี่ก็ ต้องแวะมาซื้อเอาผลไม้นี่นะครับซึ่งมีความหลากหลายครับพี่น้องครับ
ให้ไฟนี่
กระทกลกที่นี่นะครับหรือเสาวรสนะครับนี่ ถุงละสามสิบห้าบาท ให้สังเกตลูกดีๆนะครับเขาบอกว่าแบบนี้นะคืออร่อย ผ่าออกมาข้างในนะครับยังสดใส ยังคงความรสยังคงรสชาติที่อร่อยนะฮะ
แม่นแล้วนี่บัง ผมเป็นบังซาเด้อนี่บังหลาม บังทำข้าวหลามครับ คือคือมันช่วย น้องๆก่อนนี่ขายยังไงครับ
พี่น้องครับ มีน้ำกัญชาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไป ชิมกันนะครับ แซ่บๆนะฮะเดี๋ยวบ่าวเต๋อพาไปกินพี่น้อง เขาได้แนวกินแล้วเขาสิเมื่อแล้วครับที่นี่นะครับตลาด แก่ง ปั้นเต้านะฮะเมนูกันโซดากระท่อมซ่าบ้าพลังเฮ้ยแต่ละเมนูนะครับ นี่นี่ นี่นะฮะโอ้โหสติ๊กเกอร์น่ารักมากเลยนะ ใบเตยกัญชานะครับกระชายกัญชา หญ้าหวานกัญชานะครับกระเจี๊ยบกัญชา หวยเก๊กฮวย
เก๊กฮวย
กัญชา
มะนาวกัญชา
มะนาวกัญชานะครับคุณเบียร์กัญชาไทยแต้เชียงดาวนะครับอยู่ที่บ้านแก่งปั้นเต้านะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาเมนูอะไรดีบ่าวเต้ อุ้ยนี่ข้างล่างมีไม้ด่างด้วยนะบ่าวเต้ คือยอดแท้ละนี่นี่ ไม้ด่างไม้ด่างนะครับไม้ด่างนี่นี่ใบด่างๆนี่
ขวดละสามสิบห้าสามขวดหนึ่งร้อยอะไรแบบนี้
อ๋อตัวตัวไหนที่เขาซื้อกันเยอะๆเก๊ก
จะขายดีคน เก๊กฮวย เก๊กฮวยกับหญ้าหวานนี่จะขายดีมาก
อร่อยเหรอ
เพราะว่าหญ้าหวานเนี่ยเขาจะเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะความหวานเขาจะมาจากหญ้าหวานอยู่แล้ว
อ๋อหญ้าหวานนี่คือความหมายของหญ้าหวาน เอาเอาสามขวด เอาหญ้าหวานแล้วก็เก๊กฮวย เพื่อเอาเอามะนาวเนาะ
นี่ก็ได้ แม่นครับ
หนึ่งร้อยใช่ไหมครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะข้าม
นี่ครับพี่น้อง
ต้นเหรอ
จะไป
โอ้เอา
เดี๋ยวผมจะลองชิม
โอเคครับ น้ำกัญชาครับ เป็นขวดเหมือนเมื่อกี้ยังไงขายยังไงนี่
เป็นขวดละสามสิบห้า
ว้าว
เอาขวดหนึ่งครับขวดหนึ่ง
ฮะ โอ้
ไม่ต้องเปิดให้เลยครับอยากชิมครับพี่น้องครับนี่
เอ้ยบ่าวภูมินี่
นะเป็นไงครับน้ำยังนี่น้ำกัญชาป่ะ โอ้ยบ่าวเต๋อพี่น้องเอ้ยนี่ครับบ่าวเต๋อซิมน้ำกระท่อมพี่น้องเอ้ยกระท่อมซ่าบ้าพลังมือเลี้ยงจะไปนอนแล้วมือเลี้ยงฮะ
<laughs> ซาบ้าพลัง โอ้รสชาติดีมาก
ต้องขอน้ำกัญชาด้วยครับ
นะครับเอ้าเดี๋ยวพบกันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวบ่าวเต๋อขออนุญาตลาไปสวัสดีครับเด้อ อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจ่บกินนัวสุขสบายดีครับเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับปะโลงโปงเปง จวด
คนคืออ้ายคือสิบ่มีปัญญา สิคู่ควรน้องลาคนดี อ้ายบ่แม่นดาราบ่แม่นเฒ่าแก่โลงสี น้องคนดีสิฮักอ้ายบ่ ได้แต่แงนเบิ่งฟ้า วาสนาเฮาคือห่างไกล น้องคือนางฟ้าอ้ายคือคนเลี้ยงไก่เฮ็ดจั่งใด สิควรคู่น้อง อ้ายฮักฮักฮักน้องคนเดียวบ่คิดเลี้ยวสิเบิ่งแนมไผ ฮักแต่น้องแต่น้อยจนใหญ่ความสุขของอ้าย ขอได้แต่ฮัก วาสนาบ่คู่ควรคนดี อ้ายผู้นี้สิลบทางไป ลบทางให้พญาให้เศรษฐีใหม่ คนคืออ้าย ขอแต่ได้ฮัก อ้ายฮักฮักฮักน้องคนเดียวบ่คิดเลี้ยวสิเบิ่งแนมไผ ฮักแต่น้องแต่น้อยจนใหญ่ความสุขของอ้าย ขอได้แต่ฮัก วาสนาบ่คู่ควรคนดี อ้ายผู้นี้สิลบทางไป ลบทางให้พญา ให้เศรษฐีใหม่ คนคืออ้ายขอแต่ได้ฮัก หลบทางให้พญาให้เศรษฐีใหม่ คนคืออาย ขอแต่ได้ฮัก